สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Minllion Merge นะครับ ตัวนี้นี่มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 100,000 ครั้งนะครับ แล้วก็ มีคนรีวิวเนี่ย 4.5 นะครับ 4.5 ดาวนะ จากคะแนนรีวิวทั้งหมดอยู่ที่ 27,000 คะแนนนะครับ เขาบอกว่าได้จริงนะ แต่นี่ผมลองเล่นดูแล้ว ลองเข้าไปดูนะครับ เนี่ยผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปดูในส่วนของหน้าหลักก่อน ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมกด มันมีเช็คอินนะครับ มีเช็คอินแล้วก็อันนี้เป็นของ Amazon นะ ถอนขั้นต่ำ 16,000 โอ้โห 16,800 นะครับในส่วนของการเล่นเนี่ยก็เลือกตัวชิปนะครับไปมา มันจะผสมกันนะ ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของการเล่น เขาบอกว่าถอนได้จริง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้จริงหรือเปล่า ถ้าเราดูโฆษณาจะได้ 74 บาทนะครับ แต่ว่าผมเล่นไว้แล้วนะครับก็คือ 30,000 กว่าบาท เดี๋ยวมาถอนให้ดูนะครับว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าเนี่ย คะแนนสะสมของผมไอ้เงินสะสม 36,000 นะครับ 543 บาทนะ ถอนขั้นต่ำก็คือ 33,000 บาท มาดูกันว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ในส่วนตัวจ่ายเยอะขนาดนี้มันไม่ได้หรอก เดี๋ยวมาพิมพ์ให้ดูกัน กรอกอีกครั้ง โอเค มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากทำภารกิจง่ายๆเสร็จเงินทั้งหมดที่คุณได้รับในช่วงที่ถูกโอนไปจะ บัญชีของคุณโดยอัตโนมัติ ภายในเปอร์เซ็นต์ S1 ทำการ อะไรเปอร์เซ็นต์ S1 ของมันวะเนี่ย เราต้องทำอะไร มันก็จะมีภารกิจขึ้นมานะครับ ก็คือ นับถอยหลัง 24 ชั่วโมงนะ มีอะไร 4/9 คุณต้องรับชมวิดีโอ 29 วิดีโอนะครับ ถึงจะได้รับไป นี่ไงมันก็จะมีภารกิจขึ้นมานะครับ หลอกให้เราดูโฆษณามันก็เป็นปกติเลยนะ ก็ตามนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ถึงนะ แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้หรอก เพราะว่าเล่นอะไรนะครับ ผมเล่นยังไม่ถึงชั่วโมงเลย เล่นประมาณ 10 กว่านาทีเนี่ย ขึ้นมา 30,000 กว่า ถ้าได้ง่ายขนาดนั้นคนไม่ตกงานครับ บอกเลย เนี่ย ถ้าเราดูโฆษณาได้ 3,600 เนี่ยดูโฆษณาไม่ถึง 30 วิ ได้เงิน 3,000 มันมีที่ไหนนะครับ มัน ผมคิดว่ามันไม่มีหรอกเนี่ย เงินขึ้นปุ๊บ ภารกิจมันก็จะขึ้นมา คือถ้าเราดูโฆษณาไป 29 ครั้ง ผมว่ามันจะมีภารกิจต่อไปเรื่อยนะครับ เท่าที่ ลองเล่นมานะ หลายคนเนี่ยก็ หลงเชื่อพวกแอปพวกนี้นะครับ อันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูนะ คือมันไม่น่าจะได้จริงหรอก คือจากการ นับถอยหลังก็คือมันการบังคับให้ดูโฆษณานะครับ เนี่ย เล่นแป๊บเดียวเมื่อกี้เนี่ย ได้มาอีก 7,000 เล่นไปสักพักมันจะเป็นอะไรบ้างเนี่ย เนี่ย มันก็มีโฆษณาเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมคิดว่าไม่ได้แล้วแหละ คือมันจะให้เราดูโฆษณาไปเรื่อยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีโอกาสหลอกเราเนี่ย 100% นะครับ คงไม่ได้ เห็นใน รีวิว อันนี้น่าจะเป็นบอทนะ ก็มีแอปดีหาเงินง่าย คลายเครียดได้เงิน ได้เงินจริงนะครับ แต่ว่ามีคอมเมนต์นี้นะครับ เขาก็บอกว่าทุกคน โดนหลอกอย่าลืมนะครับ มันง่ายเกินไป <laughs> ไปเกินจริงนะ คือมันก็ตามที่เขาบอกนะครับ มัน ได้ง่ายเกินจริงนะครับ คือมันไม่มีอะไรได้ง่ายมาง่ายขนาดนั้นนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Minllion Merge แนะนำเล่นแอปอื่นดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันไม่ได้จริงหรอกสำหรับแอปนี้ โอเค ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ